โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเล่นเกม Minecraft กันอีกแล้วค่ะ วันนี้จะมาสอนทำยาสูตร เดินเร็วนะคะ เดินเร็ว ถ้าอยากให้มัน เดิน มันจะมีอันนี้ก็ ถ้ามากก็จะเป็น ไอ้เมื่อกี้เนี่ยไอ้นี่กับ ตาสไปเดอร์นะคะ มันจะได้เป็นแบบนี้ สักครู่นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะได้เป็นแบบนี้ เนี่ยนะคะ ถ้าอยาก ให้มันเดินเร็วขึ้นไปอีกก็ต้องใส่ เนี่ยค่ะ อันนี้เรียกว่า อะไรสักอย่างไม่ใช่อันนี้ ใส่อันนี้เข้าไปก่อนนะคะ แล้วอยากให้มันเป็นแบบ เดี๋ยวทำทีละอย่างค่ะ เอาแบบธรรมดาก่อนนะคะ แบบเดินยังไม่มาก งั้นระหว่างนี้ขอไปทำ อีก2สูตรใช่ไหม โอเค มาก นะคะ โอเค สักครู่นะ ทีนี้มันจะได้เป็นแบบธรรมดาเนาะ ยังแบบวิ่งไม่เร็วมาก ใช่ไหม มันเอามาอัปเกรดได้นะ แต่เรายังไม่ดู นะคะ มาทำไม โอเค นี่นะ อันนั้นมันอัป เกรดแล้วนะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะ บางทีมันอาจจะแบบหยุดที่เรายังไม่นั่นแหละค่ะ คือมันเต็มก่อน อะไรอ่ะ หรือว่าจะทำได้ไหมนะ น่าจะทำได้มั้ง อัปเกรดได้ไหม ไออันเมื่อ ก็สามารถอัปเกรด ก็โดยการใส่ อะไรอะ เรียกว่า glowstone dust นะ นี่แหละ glowstone นี่ โอเคก็จะได้แบบ ที่ยาวนานกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวค่อยไปใส่กล่อง เฮ้ยไม่ใช่ จะทำให้มันเป็นแบบ ปลาก็ได้ นะคะ เดี๋ยววางนี้ขออนุญาตไปเก็บยาก่อน ถ้าแบบ ถ้าอยากให้มันแบบ นานนานนานปลาก็ใส่ glowstone dust เนี่ย gunpowder นะคะ ถ้าอยากให้มันไม่นานก็ไม่ต้องใส่ glowstone dust เนี่ย glowstone ใส่ glowstone นะคะ อันนี้สอนจากสูตรนี้ด้วยค่ะแค่สูตรนี้มันก็นานนะคะ มันสามารถยาที่แบบ ยาที่แบบปรุงอะไรเสร็จแล้วนะ มันสามารถ นำมานี่ได้นะคะ อันเนี้ย แม้แบบถ้าอยากให้หนังเป็นปลาใส่ gunpowder นะคะ แล้วมันจะเป็นแบบปลา เร็วๆนั้น แบบนั้นแหละ โอเค นะ แล้วมันจะเป็นแบบปลาค่ะ สักครู่ค่ะ ใส่ gunpowder ยาทุกชนิดเลยค่ะ มันจะเป็นแบบปลา เนี่ยค่ะ จากตอนแรกที่เป็นแบบดื่มกลายเป็นแบบปลา แค่สัตว์ก็จะเดินเร็วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้กัน เนี่ย นะคะ อ่ะเรามาเปรียบเทียบ เดินช้า อันนี้แบบเดินเร็ว นะคะ เฮ้ยอันนี้ช้ามากอันนี้น่าจะช้านะคะ ใช้เวลาทำเร็วกว่า เฮ้ย มันยาตายนี่นา เฮ้ย เราทำยาผิดค่ะ แล้วเราก็จะตายในที่สุด นะคะ โอเคมาอยู่ เป็นเราทำยาสูตรไม่ใช่สูตรเดินเร็ว แปลกนะคะ โอ้ยทำยาฆ่าแปลกมาก ทำยาฆ่าตัวเองนั้นเพราะฉะนั้นมันก็ เป็นแบบ ทิ้งให้หมดเลยค่ะ เอาไป ยอมเสียสละตัวเองจบ เรา นั่นเอง เก็บของไปค่ะ ไอเวล 2,600 เนี่ย ไม่ต้องห่วง เราต้องเก็บของแล้วก่อนนะคะ แล้วเราจะไม่เสียสละตัวเองแต่เราจะปา มันนะคะ ยังมีอีกนะคะยังไม่หมดเราเสียสละตัวเอง แบบมันต้องเก็บ ไข่อีกด้วยใช่ไหม งั้นเราต้องฆ่าตัวเอง การ ขึ้นไปยืนบนนั้นค่ะ ตายไม่เป็นไร เพราะว่าถ้า ยกอาจจะมีคนมาเก็บ ตาย